ผลิต ตอนนี้พม่าขายแก๊สกับประเทศไทยด้วยนะครับ และพม่าก็ขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทยด้วย คุณสนคอยดูฮะ เรื่องนี้ไม่จบแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งมีปัญหากับพม่า รัฐบาลอุ๊งอิ๊งมีปัญหากับจีน สาเหตุหลักๆตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ผู้นำอ่อนแอ ประเทศก็อ่อนแอต่างชาติจึงรุกรานนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของการตัดไฟ นะครับพม่าทั้งฝั่งแม่สอดนะฮะทั้งฝั่งแม่สายปิดไปทั้งหมด5จุดปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
นะครับ ก็ เมื่อกี้สื่อมวลชนก็คงได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะการดำเนินการ ในครั้งนี้ก็เป็นไปตาม มติของที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ได้มีการประชุมไปเมื่อวานนี้ตอนเย็น แล้วก็ทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่เป็นประธานก็คือรองนายก ภูมิธรรมเวชยชัยท่านก็ได้ลงนาม แล้วก็มีหนังสือสั่งการมายังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าภายใน เวลา 9 โมงเช้าวันนี้นะครับซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ดำเนินการ ตาม การสั่งการของ มติที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อย ก็อย่างที่เรียนครับ เราก็ดำเนินการเราเป็นผู้ปฏิบัติ นะครับเมื่อมี ข้อสั่งการที่ ถูกต้อง และเป็นข้อสั่งการที่ชอบด้วยกฎหมายทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ สามารถที่จะดำเนินการได้ทันทีก็ขอให้
ครับก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะงดจ่ายไฟในวันนี้นะครับ ก็ที่หน้าจอที่ท่านมท1เห็นก็คือเป็น schematic หรือแผนผังการจ่ายไฟในระบบของ SCADA ของ PA นะครับ ตัวจุดที่ ลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยโดยประมาณเนี่ยเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับเป็นสวิตช์ที่เราจ่ายไฟข้ามไปในพื้นที่ประเทศเมียนมานะครับ การดำเนินการในวันนี้เนี่ยก็เราจะงดการจ่ายไฟที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีขั้นตอนตามขั้นตอนปฏิบัติที่เราเป็นมาตรฐานดำเนินการอยู่นะครับ
ก็ตัดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันก็ไม่ต้องส่ง เราต้องโอบอุ้มคนของเราก่อน เราต้องดูแลคนของเราก่อน เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาตรการที่เข้มข้นแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเรียกคุยกันแล้วก็จัดการเลย
เอาแล้วครับรัฐบาลไทยสั่งตัดไฟตัดเน็ต ฝั่งที่เป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะโอ้โหเฮียฟังสัมภาษณ์แล้วมีความจริงใจมีความหนักแน่นนะมีความรู้แจ้งมีความอะไรทุกอย่าง แต่เฮียก็อยากจะให้คำพูดอะไรต่างๆไปสัก 2-3 คำนะ เฮียอยากจะบอก FC ทุกคนว่าต้นสตอหลังบ้านเฮียเนี่ยโหออกดอกออกฝักเต็มเลยต้นสตอนะ สตอที่เขาเอาไว้กินกับน้ำพริกอ่ะ เฮียก็อยากจะขนสตอสักรถ10 ล้อหนึ่งเอาไปเทหน้าทำเนียบเหลือเกินนี่ถ้าสมมุติว่ารัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาไม่มาหามึงถึงบ้านเนี่ยมึงจะทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า คุณจะทำอะไรแบบนี้กันไหม รัฐบาลไทยคือไม่ได้ด่าแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะ พวกกรรมาธิการอะไรต่างๆที่เป็นฝ่ายความมั่นคงที่เป็นแบบว่านะคนที่เป็นตัวแทนเป็นผู้แทนราษฎรของประเทศไทยเป็นนักการเมืองของไทยทุกคนน่ะ ถ้าสมมุติว่า รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาไม่มากระทุ้งแหย่รังแตนถึงรังขนาดเนี้ย คุณจะขยับขยันขันแข็งกันอะไรแบบนี้บ้างไหม แล้วออกมาอ้างทุกอย่างแหละทำเพื่อประชาชนรักประชาชนนะอยากจะป้องกันประชาชนนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วมึงไม่แบบชงงบทำลงทำรั้วอะไรต่างๆเหมือนนานาอารยประเทศที่อเมริกาเนี่ยเขาล้อมรั้วกันโอ้โหที่จีนเขาล้อมรั้วกันเพราะว่าเขาอยากจะป้องกันประชาชนเขาเอง แล้วทีนี้เนี่ยคุณออกมาให้สัมภาษณ์ในฐานะนายกบอกโอ้โหประชาชนเรานี่สำคัญที่สุดนะคะสำคัญอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โหสตอหลังบ้านเนี่ยออกฝักเต็มเลย สตอเนี่ย ก็อยากจะพูดอย่างนี้นะ เราไม่ได้รู้สึกว่าพวกคุณจริงใจกับพวกเรา พวกนักการเมืองเนี่ยพอเป็นนักการเมืองแล้วโอ้โหนะต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่อะไรทุกอย่าง ตอนที่แบบว่าจะมาหาเสียงอะ ไหว้ไหว้ไหว้แม่งไหว้ยันหมา แล้วก็บอกว่าโอ้โหประชาชนสำคัญอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ออกมาพูดราคาคุย แต่พอได้เป็นจริงๆมันไม่มีความกระตือรือร้นมันไม่มีความขยันขันแข็งมันไม่มีความแบบยืดอกออกมาปกป้องประชาชนเหมือนที่ตัวเองเคยพูดเลยวะนี่เหรอนักการเมือง ไอ้เรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้เรื่องปัญหายาเสพติดชายแดนว้าแดงเอ้ยชายแดนชเวโกโกชายแดนแม่สอดอะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่เคยคิดที่จะไปพัฒนาไปทำอะไรให้มันแบบว่าชัดเจนเลยว่าอย่าให้พวกนั้นเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายคนไทย เห็นไหมฮะ ด้วยความเป็นนักการเมืองเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมด แล้วก็ประชาชนคนไทยตอนนี้ไม่รู้จะพึ่งใครกันแล้วก็ได้แต่ออกมานั่งบ่นนั่งด่าอะไรกันต่างๆแบบนี้แหละแต่ว่าเอานะ ผลงานในเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ณวันนี้ที่เราเห็นรัฐบาลขยันขันแข็งกันเนี่ยเฮียขอยกผลงานอะไรต่างๆตรงนี้ให้กับประเทศจีนให้กับรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของจีนที่เขามาดูประเทศไทยที่เขามากดดันให้ไทยต้องทำงานอย่างเข้มขันแล้วก็เข้มงวด นะ คุณไม่ได้ผลงานนี้ไปหรอกถ้าคุณทำแบบนี้คุณพูดแบบวันนี้ก่อนที่รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงจีนเขาจะมาเยือนไทยผลงานมันจะเป็นของคุณล้วนๆประชาชนจะรักคุณมากขึ้นแต่ตอนนี้ประชาชนรักฝ่ายความมั่นคงของจีนมากกว่ารัฐ
ไปโซเฉิง ตัวการใหญ่เบื้องหลังแก๊งจีนเทาในเมียนมา คนที่เปิดทางให้พวกจีนเทา เข้าไปทำธุรกิจอาชญากรรมต่างๆ รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ อุ้มหาย ค้ามนุษย์ และค้าประเวณี ซึ่งไม่เพียงสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย แต่ยังทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยด้วย จนทำให้เกิดกระแสต่อต้านการเที่ยวไทยในหมู่คนจีนก่อนหน้านี้ เมื่อคืนวันพุธที่ 31 มกราคม ปี 2567 สื่อเมียนมารายงานว่า ตำรวจพม่าร่วมกับตำรวจจีน ได้จับกุมตัวไปโซเฉิง พร้อมกับลูกชายและพวกรวม 10 คน และได้ส่งตัวขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติเนปิดอร์ เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีได้รับโทษในจีนแล้ว ไปโซเฉิง อดีตประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง ถือว่าเป็นตัวการใหญ่อันดับหนึ่งที่ทางการจีนต้องการตัว หลังจีนเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งจีนเทาในพม่าอย่างจริงจังในปี 2566 ไปโซเฉิง ซึ่งปัจจุบันอายุ 73 ปี เริ่มมีอำนาจบารมีในเขตปกครองตนเองโกก้างขึ้นมา หลังจากที่เมื่อปี 2552 กองทัพพม่าได้กดดันให้กองทัพโกก้าง แปรสภาพเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน แต่เผิงจาเซิง หรือเผิงเจียเซิง ประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และผู้บัญชาการกองทัพโกก้างในขณะนั้นไม่ยินยอม จึงเกิดเป็นความขัดแย้งและสงครามระหว่างสองฝ่าย ทางด้านไปโซเฉิง ซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และรองผู้บัญชาการกองทัพโกก้าง ทำการหักหลังเผิงจาเซิง นำทหารโกก้างจำนวนหนึ่งไปเข้าร่วมกับกองทัพพม่า ส่งผลให้ทหารพม่าสามารถนำกำลังบุกเข้ายึดเมืองเล่าก่าย เมืองสำคัญในเขตปกครองตนเองโกก้างเอาไว้ได้ หลังเหตุการณ์สงบลง กองทัพพม่าได้แต่งตั้งไปโซเฉิง ขึ้นเป็นประธานเขตปกครองตนเองโกก้าง และเปลี่ยนกองทัพโกก้างเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน และต่อมาหลังจากที่รัฐบาลจีนเริ่มการปราบปรามกลุ่มจีนเทาในประเทศอย่างหนัก คนกลุ่มนี้ก็เริ่มหันเหมาขยายธุรกิจในพื้นที่ชายแดนรัฐฉานติดจีน ไปโซเฉิงที่ได้กลายเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในเขตปกครองตนเองโกก้าง ก็ได้ร่วมมือกับพวกจีนเทา เปิดทางให้คนพวกนี้เข้ามาใช้เมืองเล่าก่ายและพื้นที่อื่นๆในเขตปกครองตนเองโกก้าง เป็นฐานประกอบอาชญากรรมฉ้อโกงทางออนไลน์ จนมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก ปฏิบัติการกวาดล้างจีนเทาของรัฐบาลปักกิ่ง เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่กองทัพพม่าสูญเสียอำนาจในเขตปกครองตนเองโกก้าง หลังแนวร่วมของ3กองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ในเมียนมาเริ่มต้นปฏิบัติการ 1027 บุกโจมตีฐานทหารพม่า ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม ปี 2566 จนตอนนี้สามารถกลับมายึดเมืองเล่าไก่คืนได้สำเร็จเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และทำให้ทหารพม่ากว่า 2,000 คน ต้องล่าถอยออกจากพื้นที่ และนับตั้งแต่ที่ทางการจีนและฝ่ายความมั่นคงของพม่าเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งจีนเทาในเมียนมาอย่างจริงจังในปี 2566 จนถึงตอนนี้ มีการจับกุมอาชญากรจีนเทา กลับไปดำเนินคดีและรับโทษในจีนแล้วรวมกว่า 44,000 คน ในนี้ 171 คน เป็นระดับผู้บงการ และอีก 2,908 คน เป็นระดับหัวหน้า อย่างไรก็ตาม นี่อาจจะเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของกลุ่มขบวนการจีนเทา ที่ฝังตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ที่เราได้เห็นการจับกุมระดับตัวบงการ ไม่ใช่แค่พวกระดับปฏิบัติงาน และหวังว่าจากนี้เราจะได้เห็นการขุดรากถอนโคนพวกนี้ จนหมดสิ้นไปจากภูมิภาคของเราเสียที
แต่ว่าใช้สื่อสารไทย ซึ่งมันเราก็ได้เข้มงวดไปแล้วว่า ขอให้บริษัทสื่อสารทั้งหลาย อย่าขายซิมเป็นแสนซิมเงี้ย มันหวังรายได้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะคราวที่แล้วที่เราจับได้มีซิมเป็นแสนนะครับ ก็ได้เตือนบริษัทที่ทำธุรกิจด้านนี้แล้วว่าขอให้ร่วมมือกันเต็มที่เพื่อให้ เราป
จากคำสั่งของอุ๊งอิ๊งนะครับที่นำโดยทักษิณชินวัตรได้ปราศัยในช่วงหาเสียงบอกว่าจะทำการปิดไฟ ทั้งหมดของฝั่งพม่าอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าก็รอสั่งมานะฮะแล้วก็ให้สภาความมั่นคงเป็นคนคิดแล้วก็ประสานงานแล้วก็เสนอไปทั้งหมด6ข้อแล้วก็ดำเนินการทั้งตัดไฟตัดน้ำนะฮะแล้วก็ตัดน้ำมัน อินเทอร์เน็ตด้วย ไม่ส่งขายยังประเทศพม่า นะครับซึ่งสร้างความเดือดร้อน นะฮะให้กับกลุ่มประชาชนที่อาศัยอยู่ทางฝั่งแม่สอด แล้วก็อาศัยอยู่ทางอำเภอแม่สายนะจังหวัดเชียงรายเนี่ยจำนวนมากนะฮะ ทั้ง คาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับที่อยู่ฝั่งพม่า ตอนนี้ต้องใช้ไฟฟ้าสำรอง นะฮะประชาชนที่อยู่ที่นั่นเดือดร้อนแล้วแห่กันไปเติมน้ำมันราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ เพิ่มสูงขึ้นประมาณ1เท่าตัวเลยทีเดียว ตอนนี้ ถ้าเข้าใจหลักเชิงการบริหาร สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาตอนนี้แน่นอนปฏิเสธไม่ได้มีโอกาสที่ประเทศไทยจะถูกฟ้อง นะครับซึ่งการเสียหายแต่ละวันเนี่ยครับที่เกิดขึ้นจากความเสียหายนะครับจากการไม่ขายไฟให้ฝั่งพม่า นะครับทั้ง5จุดเนี่ย ความเสียหายเกิดขึ้นเฉลี่ยประมาณ600ล้านบาท นะครับ600ล้านบาทที่ว่าเนี่ยมันจบไหมผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่จบเดี๋ยวคอยดูมีเรื่อง นะครับ เพราะต้นเหตุมาจากจีนต้องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็น นะรัฐบาลก็จะเอาด้วย นะทักษิณสั่งเพื่อให้ดำเนินการปิด ไฟ นะฮะ ตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตไม่ให้ส่งไปยังฝั่งของประเทศพม่า ประชาชนที่ไม่รู้อีโนอีเน่ก็เดือดร้อนไปด้วยทั้งแม่สาย นะฮะ ทั้งฝั่งของ จุด ที่มีคาสิโน นะครับที่แม่สอดก็เดือดร้อนเช่นกันหลายแสนคนกำลังเดือดร้อนในประเด็นนี้ นะครับ อุ๊งอิ๊งก็รีบเดินทางไปเจรจากับจีน นะไปคุยกับจีนตอนนี้นะครับหลังจากจีนแสดงท่าทีไม่พอใจ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่เบื้องหลังที่จีนไม่พอใจจริงๆเป็นเรื่องของเรือดำน้ำ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเคยปราศัยก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลว่าจะมีการยกเลิกโครงการเรือดำน้ำของจีน นะครับและจะเอาเงินมาแจกให้กับประชาชน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการยื้อเรื่องเรือดำน้ำตั้งแต่สุทินคลังแสง ยาวมาจนถึงภูมิธรรมเวชยชัยเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยมีอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็มีเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยมาจากพรรคเพื่อไทยล้วนๆ ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์เรียนได้เลยนะครับ จะมีผลกระทบตอนนี้ก็คงเกิดผลกระทบแหละแต่ประเด็นคือ พม่าจะทำการตอบโต้อย่างไรเพราะไฟฟ้าที่จ่ายไป5จุดเนี่ย เป็นความร่วมมือ ระหว่างไทยกับพม่าและเป็นการลงนามกันอย่างเป็นทางการระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลพม่าโดยบริษัทเอกชน นะครับเป็นผู้ ประสานงานนะครับเป็นผู้ดำเนินการโดยรัฐบาลพม่ากับฝั่งของรัฐบาลไทยคือกฟผ.คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ตอนนี้พม่าขายแก๊สกับประเทศไทยด้วยนะครับและพม่าก็ขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทยด้วย คุณสนคอยดูฮะ เรื่องนี้ไม่จบแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งมีปัญหากับพม่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งมีปัญหากับจีน สาเหตุหลักๆตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ผู้นำอ่อนแอ ประเทศก็อ่อนแอต่างชาติจึงรุกรานนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน